สวัสดีครับพี่ๆวันนี้จะมาสอนดูเหรียญมหาลาภหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ออกปีหนึ่งเก้าครับจำนวนการสร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ เนื้อทองแดง ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มอย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องจำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ นี่นะครับ ให้จดจำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ ดวงตามีความคมชัดลึกนะครับ นี่นะครับ เสี้ยนต่างๆครับ หูเหรียญ ตัวหนังสือนี่ก็สำคัญนะครับ ดูนะครับ เป็นแท่งๆเลยนะครับ ตัวหนังสือครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นตำหนิในบล็อกพิมพ์นะครับ ไปชมกันเลยครับพี่ๆ จุดต่อไปนะครับ เป็นตำหนิในบล็อกนะครับ ก็จะมีเส้นขีดลงมาอย่างนี้ครับ บางๆเลยครับ ขีดลงมาแบบนี้บางๆ แล้วก็สระอาเนี่ยจะมีขีดลงมา สระอาจะมีขีดลงมา นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู นี่นะครับ บางๆเลย แทบจะมองไม่เห็นเลย บางๆวิ่งลงมาเนี่ย คมๆเลยนะครับ ข้างบนนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับพี่ๆ เนี่ยตรงเนี้ย วิ่งลงมา บางๆครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ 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 บางๆนะครับ วิ่งลงมาเป็นเส้นยาว แล้วก็ต่อไปคำว่ามหาลาภนะครับ สระอาจะมีขีดนะครับ นี่นะครับ สระอาจะมีขีดครับ ต่อไปไปดูที่โค้ดนะครับ โค้ด ให้จำโค้ดแม่นๆนะพี่ โค้ด นี่นะครับ โค้ดมาชมที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ให้จำความคมชัดของตัวหนังสือและยันนะครับ จำหูเหรียญ จำขี้ปิ้นต่างๆนะครับ หูเหรียญ หูเหรียญ นี่นะครับ หูเหรียญ ขี้ปิ้นต่างๆ ดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับดูลักษณะของยันนะพี่ พี่พี่ ครับ ต่อไปจะไปดูที่ตัวตัดกันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวตัดนะครับ พี่ๆให้พลิกด้านนี้นะครับ ปึ๊บ จะเห็นเป็นรอยตัวตัดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นเป็นรอยตัวตัดนะครับ เฉพาะเนี่ยแถบนี้นะครับ ชัดๆเลยนะครับ ตัวตัดแบบชัดๆเลยนะครับ พี่ๆ เนี่ยจำแค่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจำแค่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ แต่ผมจะให้ดูให้หมดเลยนะครับ ตัวตัด ตัวตัด เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ สำหรับพระเหรียญครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ดูครับ เป็นแท่งเลยนะครับ แท่ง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 เนี่ยนะครับ แท่ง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 ครับ ก็
ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับการดูเหรียญหลวงพ่อเอีย รุ่นมหาลาภนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ